สวัสดีครับ <laughs> พบกับเรา Nammuwan_CH วันนี้มาเล่น DORAEMON Story of the Season จังจี้จังเลย โอ้ อีเตอีเต เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ย โอ้ลิง เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยลิง เฮ้ยรอก่อนสิ เอ้าสงสัย DORAEMON โดนขโมยของหรือเปล่า นะชิซุกะ โอ้ย เฮ้ยทุกคนปลอดภัยดีไหม พอทน เอ๊ะ พายุเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ เพิ่งเคยเจอพายุหนักขนาดนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เฮ้ย ดูเหมือนทุกคนจะถูกพัดมาพร้อมกันนะ เฮ้โนมิ <coughs> เอ๊ะโนบิตะเป็นอะไรหรือเปล่า อีก10 นาทีเดี๋ยวนะ โดมิตะ โอ้ยบักโดมิตะ
あれ？
ที่นี่มัน
それが。
ดูเหมือนจะถูกพายุพัดมานะ โอ้ โอ้ <laughs> มองขึ้นไปไหน ภาพกราฟิกก็สวยดีนะ แต่ว่านะไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้แถวแถวบ้านเลยนะ มันที่ไหนกันเนี่ย ชายแอน นี่พวกเราจะกลับบ้านได้ไหมนะ แม่จ๋า นั่นจะเจอ หนวกหูน่ะ โอ้ จามเข้าไปที่หัวหนึ่งทีอ๋อเจ็บ
あれ？
เอ๊ะ นี่ DORAEMON ล่ะ โอ้จะว่าไป ไปไหนล่ะ หรือว่าเจ้า DORAEMON กลับไปคนเดียวนะ
違うよ。
DORAEMON ไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอกนะ
そうだ。
น่าจะอยู่ ที่ไหนสักที่นั่นแหละไปตามหาเถอะ อ๋อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห โดเรมอนไปไหนมาน่ะ
実は。
โดนสัตว์แย่งของวิเศษไปนะสิเอาชิบหายแล้วครับพี่น้อง ทีนี้พอไล่ตามมัน ไปจู่ๆก็เจอหมีโอ้โหเอ๊ะคุมะดา
そんな。
หมีเหรอ แล้ว DORAEMON จังเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร ว่าแต่ บอกว่าถูกแย่งของวิเศษไปน่ะเหรอ เฮ้ยยังมีของวิเศษที่พอจะช่วยพวกเรากลับไปได้เหลืออยู่หรือเปล่านะ ประตู ไปไหน ก็ได้หายไปแล้ว อย่างนี้ก็คงกลับไปทันทีไม่ได้แล้วสิ ไม่จี อย่างน้อยถ้ารู้ว่าที่นี่คือที่ไหนก็ยังดี ยังยิ้มอีกนะ DORAEMON แต่จะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าที่นี่มันคือที่ไหน ถูกพายุพัดมาอย่างนี้อาจจะเป็นประเทศที่ไกลแสนไกลก็ได้
でもね。
ก็เป็นไปได้นะแต่พายุนั้นน่ะ
もしかして。
มันอาจจะเป็น ห้วงมิติบิดเบี้ยวก็เป็นไปได้ ห้วงมิติบิดเบี้ยวงั้นเหรอ
うん。
มันก็เลยอาจจะทำให้ เราข้ามมาในอีก กาลเวลาหนึ่งก็ได้ โอ้ย จริงอยู่ที่ พายุมันรุนแรงมาก แต่แค่ถูกพายุพัด มันจะข้ามกาลเวลามาได้ยังไงเล่า
でもね。
แต่สิ่งที่เราเห็นแวบหนึ่งตอนถูกพัดมาน่ะ ฉันรู้ว่ามันคือ หลุม มิติเวลานะ ไม่จริงนะ ท่ามกลางเวลาต่างกันเราจะกลับไปยังโลกเดิมไม่ได้สิน
そうか。
โซกะนั่นดิ นายมีเข็มเวลา นายมีเข็มกลัดเวลา ไม่ใช่หรือ ที่คาดไว้สามารถเคลื่อนย้ายข้ามมิติได้นะ จึ๊ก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 คือว่าเข็มเวลาน่ะฉันส่งซ่อมไอ้ยา ไม่จริงอ่ะ แล้วทำไมทำอย่างไร ก่อนอื่นเราก็คงจะต้องดูแถวๆนี้ก่อนเถอะ
そうよね。
นั่นสิ อยู่ที่นี่ไปก็ไม่น่าจะช่วยอะไรซะด้วยสิ เอ๊ะ เดินเพ่นพ่าน มันจะดีเหรอ ก็ลองดูก็ต้องลองไปดูเท่านั้นแหละน่าเอาไปกันเถอะ ครับ <coughs> จิ๊ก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  โอ้ซากุระ ไม่คุ้นตาจริงๆด้วยแฮะ
あら？
เอ๊ะได้ยินเสียงน้ำไหล
もしかして。
จริงด้วย ทางนี้ไม่ใช่ใช่ไหมนะ โอ้ โอ้ น้ำตก ว้าวน้ำตกใหญ่ขนาดนี้มีด้วย มีทั้งน้ำตกแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้น มันที่ไหนกันเนี่ย
ねえ。
เราลองเดินไปต่ออีกสักหน่อยดูไหม นั่นสินะ โซดานะ โอ้ <coughs> ภาพพื้นหลัง เป็น 2D ภาพตัวละครเป็น 3D ว้าว ก็สวยดู เป็นเมืองที่เสร็จมากเลยเนาะ อาจจะมีคนอยู่ก็เป็นไปได้ ไปกันเลย เดี๋ยวสิถ้าเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอันตรายนะ โอ้น่าโกรธแล้วก็ยิ้ม พยักหน้าอย่างเดียวอ่ะ เวอเด็กคนนี้คือ เอรา อิฟุกะ ชิมิคุ เอราโคโด อะไรนะพูดอะไรอ่ะ ไม่เห็นเข้าใจเลย ดูเหมือนว่าเขาจะ ตื่นตระหนักอยู่นะ
まさか。
จู่ๆเราก็ มาแบบนี้ก็คงตกใจละมั้ง DORAEMON เอาวุธแปลภาษาสิ อินา โอลูเลตี้ คนประเทศไหนอินาโอลูเลตี้อิตาลีอ๋อไม่รู้ดิ แป๊บนึงนะจะเอาออกมาเดี๋ยวนี้แหละ เร็วๆสิเอาค้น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 อ่ะเจอแล้ว วุ้นแปลภาษา ตึ๊ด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  เอามาสิ มาจากไหนกันน่ะแล้วพวกเธอเป็นใคร พอดีไม่เคยเห็นหน้าแถวๆนี้เลย ดีละฟังเข้าใจแล้วยินดีที่ได้รู้จัก แล้วพวกเธอเป็นใครน่ะ ฉันชื่อโนบิตะถูกพายุพัดมาน่ะ
こんにちは。
คอนนิจิวะฉันชื่อ มินาโตะมิมาโมโตะชิซุกะ คอนนิจิวะ ฉันโกดะ ทาเคชิหรือเรียกฉันว่าไจแอน
こんにちは。
คอนนิจิวะฉัน โฮเนคาวะ ซุเนโอะยินดีที่ได้รู้จัก
こんにちは。
คอนนิจิวะฉัน DORAEMON ถูกพายุพัดมางั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง สวัสดี ฉันชื่อ เลนจิอาศัยอยู่ในฟาร์ม ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ฟาร์ม นี้เป็นบ้านของเลนจิงั้นเหรอวิเศษเลย ว้าวแต่พวกเธอจะกลับได้ไหมอะถ้าลำบากอยู่มาอยู่บ้านฉันก่อนไหม เอ๊ะมันจะดีนะเอ้ยเหรอ ฉันอยู่กับยายแค่สองคนนะไม่เป็นไรหรอกเข้ามาเซ่ ขอบคุณมากเลยนะเลนจิ อาริกาโตขอบคุณค่ะขอบคุณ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 
ほら。
นี่ที่บ้านของฉันล่ะ
ああ。
เอ้า เลนจิพาเพื่อนใหม่มาเหรอ
こんにちは。
สวัสดีครับผมโนบิโนบิตะครับ
こんにちは。
สวัสดีครับผม DORAEMON
こんにちは。
สวัสดีค่ะฉัน มินาโมโตะชิซุกะสวัสดีครับผมทาเคชิ
こんにちは。
สวัสดีครับผมบาเคนเต้
こんにちは。
อุ้ยตายแล้ว สุขภาพ เรียบร้อยกันจังเลยฉันชื่อ ฮอซี
その。
พวกโนบิตะบอกว่าถูกพายุพัดมาน่ะ
おや、もう。
ถูกพายุ พัดมาเอาผู้คนมาอีกแล้วหรือนี่
え？
เอ๋ คุณยายพูดอะไรอย่างนั้นอีกแล้วไม่ต้องไปสนใจหรอก เอ๋จะ
ねえねえ。
นี่ที่นี่เป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่หรือเปล่าเหรอ
ええ。
ใช่แล้วจ้า เมืองนี้ชื่อว่าเมือง สีเซนจ้า ถึงจะเล็กไปสักหน่อย แต่เป็นเมืองที่ดีนะ เจ็บคอหมดแล้วคุณยาย เอ๊ะจะค่ำแล้วเราไปรดน้ำต้นไม้ในไร่ก่อนนะ ก๊อกก๊อกก๊อก
え？
โอ้ ไร่เหรอ
そう。
ไม่อยากจะเชื่อ เลยว่าพายุพัดเด็กเล็กๆขนาดนี้มาด้วย
何？
นะ คุณยายรู้อะไรงั้นหรอครับ
ええ。
จ้าพายุจะพัดผู้คน มาที่นี่เป็นพัดไปที่อื่นบ้างนะจ๊ะ
ええ。
แต่ไม่เป็นไรหรอก ต้นไม้ยักษ์จะปกป้องพวกเราจากพายุนะ ต้นไม้ยักษ์เหรอ
きっと。
ต้นไม้ยักษ์ต้นใหญ่นั่นคอยปกป้องเมืองของเรานะ เพราะงั้นอยู่ที่นี่จะปลอดภัย <coughs> ถ้างั้นก็ขอให้โล่งใจไปหน่อยนะครับ ถ้างั้นก็มาคิดหาวิธีกลับบ้านกันยังไงดีกว่านะ นั่นสิดีนะโดมิตะคิดว่า หาของวิเศษ ดูว่าที่นี่ที่ไหน ที่นี่ก็ที่ไหนก็รู้แล้วนี่ต้องไปหาของวิเศษดิ
それは。
หาของวิเศษให้เจอก็น่าจะดีละมั้ง <coughs> นั่นสินะของวิเศษที่โดนสัตว์แย่งไปเอามาใช้อะไรได้บ้าง จริงด้วยดีละออกไปตามหากันเถอะ ที่บอกว่าจะออกไปตามหาเนี่ยจะไป หาที่ไหนล่ะเรายังไม่รู้จักเมืองนี้เลยนะ อะไรเล่า แล้วนายมีแผนดีๆหรือยังไงเล่า คือว่า
こらこら。
<coughs> เอาอย่าทะเลาะกันสิจ้า
ごめんなさい。
คุณพาซี่ขอโทษนะฮะ ถ้าเอาแต่ทะเลาะกันเทพธิดาจะเกลียดเอานะจ๊ะ เฮ้เทพธิดาเหรออะไรนะ
それはね。
เทพธิดาแห่งการช่วยเหลือ จะคอยปกป้องรักษาต้นไม้ใหญ่ในเมืองแห่งนี้ยังไงล่ะจ๊ะ
もしかして。
ต้นไม้ที่เราเห็น ตอนที่รู้สึกตัวน่ะเหรอ
でも。
แต่ว่าไม่เห็นมีใครอยู่ต้นไม้นั่นเลยนะ
ああ。
อะไรกันคุณยายไปเล่าเรื่องเทพธิดาให้เขาฟังทำไมกันล่ะสิครับ
やあ。
เลนจิกลับมาแล้วเหรอเรื่องเทพธิดาด้วยเหรอ เรื่องพวกนั้นน่ะ เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทั้งนั้นน่ะ
そうだ。
เรื่องนั้นน่ะช่างมันตอนนี้ค่ำแล้ว วันเนี้ยเธอคงจะได้ค้างที่นี่แหละ ดีจังเลยเดี๋ยวนะมีเตียงเตียงเดียวนะ
うん。
แต่ห้องไม่พอทุกคนอาจจะต้องนอนเบียดกันหน่อยนะ ถ้าไม่ขัดข้องอะไร
ありがとう。
ขอบคุณนะ
そうだわ。
ชิสุกะจังมานอนกับยายดีกว่าเดี๋ยวหมาป่าจะมากินยายไม่ใช่นี่คุณยายนี่ ไปฆ่าหมาป่ามาให้ไหมเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงอะ ค่ะ
そうね。
เอาละ ก่อนนอนก็คงจะหิวสินะ แปรงฟันฮะ ต้องแปรงฟันก่อนฮะคุณยาย โอ้ <laughs> จะว่าไป งั้นเดี๋ยวยายจะไปทำกับข้าวมาให้นะ
そうだわ。
เดี๋ยวหนูไปช่วยคุณยายนะคะ ลิกะโต โอ้โอ้โอ้เสียงทำกับข้าวนะ
おやすみ。
โอยาสุมิ ราตรีสวัสดิ์ วันต่อมา
おはよう。
หายเยอะ
おはよう。
หายเยอะครับ
実は。
ว่าไปเมื่อเช้าตื่นมาก็ไม่เห็นเลนจิแล้วนะครับ เลนจินะอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ
まあ。
กลับมาแล้วหรือเลนจิจัง
おや？
อ้าว ยาเมจังก็มาด้วยหรือ อารุณสวัสดิ์ค่ะ <coughs> สวัสดีสวัสดี สวัสดี ไม่ได้สวัสดี ไอ้นี่น่าจะเสียงแหลมๆนะฮะ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ครับคุณพระซี ไหนพวกเธอคือเด็กๆที่มากันเมื่อวานนี้สินะ เอ้ยก็เห็นเนี่ยว่าพวกเขาไม่เคยอยู่แถวนี้บ้าหรือเปล่าคุณ ยาเม นี่คุณบ้าอำนาจนะคุณบอกว่าเมืองนี้นี่มีความสุขใช่ไหม เอ๊ะไอ้นี่ใช่ไหมที่ว่าโกงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ใช่แล้วเอา ไปตอบเขาว่าใช่ทำไมล่ะ ฉัน มาเพื่อบอกกฎนี้ หนึ่งห้ามพูดถึงเดี๋ยวโดนมาตรานะ มันก็ทำยากอะดีปัญหา เด็กๆในเมืองแห่งเนี้ยทุกคนต้องทำงาน เฮ้ยเด็กเลยเหรอ แน่นอนเรนจิก็จะเช่นกันอายุเท่านี้ก็ต้องช่วยงานในฟาร์มได้เด้
ねえ。
ยามาจัง เด็กๆไม่ได้จะมาอยู่ที่นี่ตลอดไป หรอกนะ
そうね。
ไม่ต้องให้เขาช่วยงานก็ได้มั้ง ถึงก็อย่างนั้นก็ตามเถอะคุณพุซี่เอ้ยพาซี่ ก็ได้จะยกเว้นให้ตามคำขอของคุณพาซี่ก็ได้นะ แต่ว่าพวกเธอ ทำตัวบ้างหลักก็ฉันจะให้ช่วยงานแน่ๆจับใบแดงซะดีๆ ทำไมเราถึงต้องช่วยงานล่ะ ทุกคนไม่ต้องช่วยก็ได้จ้า
だけど。
แต่รันก็ต้องทำงานในฟาร์มนี่นะ
まあまあ。
ก็เพราะฟาร์มของเราสืบทอดกันมาหลายรุ่นตั้งแต่ อดีตคุณยาย ก็เดินยังไม่ไหว ฉันเลยต้องไปช่วยทำแทนนะ พวกเธอไม่ต้องคิดมากหรอก
やっぱり。
ก็มานอนฟรีนะก็ไม่เป็นไรหรอก สุภาษิตไทยก็คงจะบอกว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายแต่ไม่เป็นไรนะพวกเธอไม่ต้องมาก็ได้ เอ้ย ไม่เอานะโนบิตะพูดแม่ อย่าไรอะไรอะไร DORAEMON ที่หายไป
ごめんよ。
ขอโทษนะ เราไปดูกันเถอะว่ามันเป็นไงนั่นสิไปกันเถอะ
そうだ。
เพราะงั้น ฉันจะไปบอก เรื่องที่พวกเธอให้กับทุกคนยังไงก็กินข้าวเช้าก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ ถ้างั้นเรามากินข้าวแล้วออกเดินทางเถอะ โอ้ ดีละรีบๆไปดูรอบๆกันเถอะ เดี๋ยวก่อน เกี่ยวกับเมือง ซีเซนตะวันตกให้ฟังก่อนนะ ตะวันตกนั่นเหรอ โอ้ เมืองแห่งนี้แบ่งเป็นตะวันตกและตะวันออกตรงบ้านฉัน คือซีเซนตะวันตก นอกจากนี้จะมีร้านค้าอยู่2ร้านโอเค นี่คือฝั่งตะวันตก เอ๊ะ แสดงว่าตะวันออกก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะดิ ร้านแรกคือร้านขายไก่ ฟังดูคึกคักจังเลยนะแฮะ ทุกคนเมื่อเช้านี้ฉันตื่นมาเพราะเสียงไก่ที่นี่นั่นแหละอ้าว ก่อกวนนะแบบเนี้ยคุณ คนเขาจะหลับจะนอน และนี่ คือและอีกร้านคือร้านขายสัตว์ ร้านขายไก่นั่นไม่ใช่ร้านขายสัตว์ใช่ไหม มีสัตว์อะไรบ้างล่ะ แกะกับวัวนะ ไม่มีตาเหรอ <laughs> งั้นเราเริ่มจากการทักทายร้านไก่กันก่อนดีกว่า ที่อิซากายะร้านไก่นะ ก็ดีเหมือนกัน เดินเบาอันนี้หันทิศทาง กว้างหนึ่งซูม ถ้างั้นจะไปที่ร้านไก่กันเลย เอาละครับ วันนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ นี่คือ trailer เกม DORAEMON Story of the Season ขอบคุณมากครับ